ขอสัญชาติไทยนะคะ หรือค่ะในประเด็นที่เป็นที่สนใจของสังคม นะคะอันนี้เป็นตัวเกณฑ์ ที่เรา ทำการ ปรับนะคะสำหรับในปีนี้ก็คือเน้นเกี่ยวกับเรื่องความเสี่ยงต่อการรับสินบนนะคะ ซึ่งจะต้องมีแน่นอนเลยคือต้องมีชื่อกระบวนงานใช่ไหมคะมีเกณฑ์ในการประเมินใช่ไหมคะมีการระบุประเด็นความเสี่ยงนะคะหรือว่าเป็นเหตุการณ์หรือรูปแบบพฤติการนะคะของการรับสินบนนะคะอันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะคะมีเมื่อประเมินแล้วใช่ไหมคะเราก็จะได้ระดับความเสี่ยงนะคะเพื่อที่จะไปจัดทำแผนบริหารความเสี่ยงต่อการรับสินบนนะคะ แล้วก็จะต้องมีการรายงานผลใช่ไหมคะรายงานผลรายงานความคืบหน้านะคะของ มาตรการนะคะแล้วก็กิจกรรมนะคะที่เราได้กำหนดเอาไว้